สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำแอปในการหาเงินเข้า True Money Wallet ใหม่และก็ฟรีด้วยนะครับสำหรับแอปนี้รองรับระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับแล้วก็ทำฟรีสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้จริงนะครับเพียงแค่ทำการติดตั้งแอปผูกเบอร์ก็สามารถถอนเงินเริ่มต้นได้ฟรีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปที่ว่านี้นะครับจะเป็นแอปอะไรเนอะแล้วก็จะมีวิธีการหาเงินอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญคลิปนี้นะครับมีแจก True Money Wallet ด้วยนะครับยังไงฟังคลิปให้จบละกันนะครับว่าจะมีการแจกตอนกี่โมงและไปรับได้อย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าแอปที่ว่านี้เนี่ยจะมีวิธีการทำเงินอย่างไรนะครับและสำหรับแอปหาเงินใหม่ให้กับเรานะครับก็มีชื่อว่า Candy Kaboom นั่นเองนะครับซึ่งแอปนี้ก็จะเป็นแอปที่รองรับระบบปฏิบัติการ Android เนอะโดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถ กดจากลิงก์ใต้คลิปนะครับไปดาวน์โหลดจาก Play Store ได้โดยตรงเลยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะหลังจากที่เรากดมาแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแอปประมาณนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปไปได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดเข้ามาในแอปแล้วนะครับเราก็จะมาเจอหน้าตาประมาณนี้ก็ให้เราเนี่ย กดตรงคำว่าเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการเล่นเกมแล้วก็การหาเงินต่างๆในแอปนี้นะครับมันก็เป็นการจับคู่เนาะก็คือถ้าเกิดสีเหมือนกันเนี่ยตั้งแต่สองอันขึ้นไปนะครับมันก็สามารถกดเพื่อให้มันจับคู่กันได้นะครับอย่างนี้ก็เป็นสีเขียวเนาะก็กดไปเลยนะครับอ่ะเนี่ยอย่างนี้นะครับกดไปเลยนะครับทุกคน เนี่ยกดไปเลยนะครับคราวนี้พอเรากดไปสักพักหนึ่งนะครับเราเล่นตามที่เขาสอนนะครับก็คือเขาจะให้เราเนี่ยทำการถอนเงินฟรีนะครับมูลค่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทนะครับเข้า True Money Wallet เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการผูกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปนะครับแล้วก็ทำการถอนยอดเงิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทตรงนั้นเนี่ยเข้าบัญชี True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับแล้วคราวนี้เนี่ย หลังจากที่เรากดรับเงินเริ่มต้นฟรีไปแล้วนะครับสำหรับการหาเงินในแอปนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันอยู่ประมาณ สองถึงสาม ฟังก์ชันด้วยกันนะครับในการหาเงินเนาะสำหรับเริ่มต้นนะครับในส่วนของเจ้าตัวเพชรตรงนี้นะครับ นี่เจ้าตัวเพชรตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีเพชรเนาะเพชรเนี่ยลอยมานะครับอ่ะมันก็จะลอยมานะครับก็ให้เราเนี่ย กดจิ้มนะครับพอเรากดจิ้มไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการดูโฆษณานั่นเองนะครับเพื่อนๆ พอเราดูโฆษณาเสร็จเราจะได้สองอย่างด้วยกันนะครับก็จะได้เป็นเพชรนะครับแล้วก็ตัวเหรียญตรงนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถใช้ทั้งเพชรแล้วก็เหรียญเนี่ยถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของเพชรนะครับก็จิ้มมาที่เพชรเลยนะครับสำหรับเพชรตรงนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือยอดที่ จะถอนเนี่ยมันก็จะมี ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับจำนวนสองยอดด้วยกันนะครับแล้วก็มียอดสามร้อยนะครับ มียอดเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะมียอด สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ยอด สามพัน ด้วยกันนะครับโดยยอดที่เราจะถอนได้แน่ๆเนี่ยก็จะเป็นยอด ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทสองยอดตรงนี้นะครับก็เขาบอกว่าถ้าเงื่อนไขที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทเนี่ยเราจะต้องทำการเช็คอินนะครับจำนวนหนึ่งวันด้วยกันนะครับเราก็ทำการกดเช็คอินไปเลยนะครับ มันก็จะให้ชมโฆษณานะครับ ตรงนี้ผมจะขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ หลังจากที่เรารับชมโฆษณาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดถอนได้เลยเนาะ ซึ่งตรงนี้น่ะเราเช็คอินไปแล้วนะครับ เราก็สามารถถอนยอด อ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตรงนี้ได้แล้วนะครับ การกดถอนก็ จิ้มไปที่ยอดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มากด รับรางวัลตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็กดรับไปเลย แล้วก็กดถอนเข้าบัญชี True Money Wallet ของเราที่เราผูกไว้นะครับ ก็ถอนได้สองยอดเนาะ ก็เหลืออีกยอดหนึ่งนะครับ ซึ่งเพชรตรงนี้เนี่ย ก็คือน่าจะทุกๆหนึ่งร้อยเพชรนะครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทด้วยกันเนาะ ตรงนี้ผมมี อ่า เหลืออีกสิบแปดเพชรนะครับ ก็จะมีค่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทนะครับ แต่ว่า มันถอนยอดได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สองยอดนะครับ ก็เหลืออีกยอดหนึ่งเราก็กดถอนไปเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็เข้า True Money Wallet เนาะ ซึ่งมันเข้าเร็วมากนะครับ ตรงนี้ประมาณสัก หนึ่งสอง นาทีเนี่ยก็เข้าแล้วนะครับ สำหรับแอปนี้เนาะ ส่วนยอดที่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ สามร้อย สองพันหนึ่ง แล้วก็ สามพัน ตรงนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะถอนยอด สามร้อย บาทตรงนี้เนี่ย เราต้องมาทำการเช็คอินนะครับ เป็นจำนวนทั้งหมด สิบสอง วันด้วยกันนะครับ แล้วก็ การที่เราจะเก็บเพชรตรงนี้เนี่ย เราก็ต้อง ผมถามว่า สามร้อย บาทถอนได้ไหม ถอนได้นะครับ แต่ว่าเราต้องขยันมาเก็บเพชรเนาะ ขยันมาดูโฆษณาในแอปนี้นะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ พอครบ สามร้อย แล้วเราก็ถอนเพชรตรงนี้แลกออกมาเป็นเงิน สามร้อย บาทเข้า True Money Wallet ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเหรียญตรงนี้นะครับ ทุกคน นี่ตัวเหรียญตรงนี้นะครับ ก็กดจิ้มไปเลยนะครับ ทุกคน สำหรับตัวเหรียญตรงนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่ เราเล่นเกมไปเรื่อยๆใช่ไหม มันจะมีรูปเพชรลอยขึ้นมาอย่างที่บอกไปนะครับ หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะได้ทั้งเพชรแล้วก็เหรียญมาเก็บไว้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเหรียญตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถถอนได้เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับตัวเหรียญเนี่ยก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งบาทด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ผมมีอยู่ อ่า สามสิบ เหรียญนะครับ ก็แลกเป็นเงินได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม บาทนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ กดรับรางวัลได้เหมือนเดิมนะครับ ก็กดถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตกดปิดไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูฟังก์ชันตรงนี้กันนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวหมูตรงนี้นะครับ ออกก็เป็นฟังก์ชันเจ้าตัวเหรียญตรงนั้นนะครับ ส่วน ฟังก์ชันกล่องของขวัญตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำภารกิจรายวันเนาะ ก็จะมีการเล่นเกมนะครับ จนถึงเลเวลต่างๆเนาะ แล้วก็มีการรับชมโฆษณาตรงนี้นะครับ จำนวนกี่ครั้งกี่ครั้งเนาะ มันก็จะมีแต่ละวันบอกไปนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าการที่เราจะถอนยอด หกร้อย บาทตรงนี้ได้เนี่ย สำหรับกิจกรรมตรงนี้ยากมากนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่าวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี้ย มันดูโฆษณาแบบหลักสิบ หลักร้อยนิดๆอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดวันที่เจ็ดเนี่ย โฆษณาขึ้นมาหลักพันเลยนะครับ ซึ่งมันถือว่าเยอะมากๆนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเนาะ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสำหรับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็ลองจิ้มเข้าไปดูนะครับฟังก์ชันตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันเพชรนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรเนาะรีวิวไปแล้วตอนแรกนะครับแล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็เป็นฟังก์ชันอันนี้เลยนะครับน่าจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นแอปนะครับซึ่งการที่เราจะเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับคือหนึ่งคนเนี่ยเราจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับและเพื่อนเนี่ย จะต้องทำการเล่นเกมนะครับจำนวน ยี่สิบ ครั้งนะครับเราถึงจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทต่อเพื่อนหนึ่งคนนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะใครที่สมัครหรือว่ากดจากลิงก์ของผมไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาลิงก์เพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยได้เอาลิงก์ของเพื่อนๆไปสมัครต่ออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เอามาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสรุปแล้วแอปนี้นะครับก็จะ มีการหาเงิน ได้มันเอ้ยเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งรูปแบบนะครับทุกคนก็คือหลังจากที่เราเล่นเกมไปแล้วเนี่ย มันจะมีวงล้อมาให้เราหมุนด้วยนะครับซึ่งวงล้อตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราหมุนได้เงินเราก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดได้เพชรก็เอาไปสะสมเป็นเพชรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคคราวนี้ครบแล้วสำหรับการหาเงินกับแอปนี้นะครับเรามาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการหาเงินกับแอปนี้เนี่ยก็จะ มีในส่วนของรูปแบบเพชรนะครับเป็นรูปแบบที่หนึ่งในการหาเงินนะครับแล้วก็มีในส่วนของเหรียญทองตรงนี้เป็นรูปแบบที่สองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัววงล้อนะครับเป็นรูปแบบที่สามนะครับแล้วก็ การเชิญเพื่อนนะครับเป็นรูปแบบที่สี่ด้วยกันนะครับสำหรับแอปนี้เนาะในการหาเงินนะครับแล้วก็ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือส่วนของของขวัญตรงนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันยากเกินไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอป Candy Kaboom นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปโดยตรงอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับก็สามารถ มาโหลดติดตั้งแอปผูกเบอร์รับเงินเริ่มต้นฟรีกันได้เลยนะครับหรือว่าใครจะหาเงินกับแอปนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับยอดอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เรื่อยๆเลยแล้วก่อนจากกันนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่อง Richteam แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ด้วยนะครับเวลาผมมีการอัปเดตคลิปหรือว่าแอปในการหาเงินต่างๆนะครับเพื่อนๆจะได้ถูกแจ้งเตือนเป็นคนแรกรวมถึงการแจกซอง True Money Wallet ต่างๆด้วยนะครับและวันนี้นะครับซอง True Money Wallet นะครับก็จะแจกหลังจากอัพคลิปไปแล้ว สิบสี่ นาทีด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนวิธีจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะบอกใต้รายละเอียดใต้คลิปอีกทีหนึ่งวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ